สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์หมาวทิทยีไรยมหิดลซึ่งเป็นที่ที่เคยบุคลาก,กรทางดนตรีอย่างมากมายโดยวันนี้ทางวินเทจสตูดิโอจะพามาชมบรรยากาศการติดตั้งคอนโซลรุ่นใหญ่อย่าง ssl duality u i e w s กันนะครับและในวันนี้ก็ยังมีคนจาก ssl ที่บินตรงมาจากอังกฤษเพื่อมาติดตั้งคอนโซลแล้วก็รับหน้าที่เป็นผู้ที่เทนนิงทุกคนในสัปดาห์นี้ครับผมขอแนะนําให้รู้จักบ๊อบกันครับ Hello, uh, my name's Bob. I'm from SSL. I work in the uh, support department there. And uh, I've traveled out to uh, Bangkok at the Mahidol University to help uh, install and uh, train the lecturers here on the operations of the duality fuse console that you can see sat here behind me. What is the installation and training plan for this week? So, to start with, we had uh, three days to install and commission the console. So, the first thing we had to do was to put the console together. When we ship these larger size consoles abroad, we tend to ship them in multiple parts just to make the shipping easier. So, uh, it takes about three or four guys, and we have to uh, join the 20, uh, 25 to 48 section to the 1 to 24 section. There's a number of screws on the inside that stitch the console together and some big holding plates on the bottom that bolt the system together. To do this, we have to take some of the uh, modules out of the console and get a few guys to hold it into position and to hold it steady, and then we can screw the thing together. Then we move on to plugging up the console, making sure all the D subs are connected and connected to the patch bay and all of the tie lines to the studio are connected, and go through these and test to make sure that they're connected to the console. And then finally, we have to get the uh, network connection to the computer established for the uh, door control and the delta control uh, automation system and for the duality remote configuration uh, application. And then, uh, day three uh, well, the last two days, we go into operations training for the uh, users here at Mahidol University. So, we spent the day. Uh, looking at all of the analog operations, looking at all of the door operations, a little, a little introduction to the hardware and, and uh, how they interact with each other in the, in the console. And then today, on our final day, I'm going to let the guys have a play with the console and we can have a questions and answers session towards the end of the week. <laughs> ขออนุญาตให้หมาครับสวัสดีครับผมโอนะครับเอกภพประเสริฐจาก Universe c a b l e ครับผม Universe แปลว่าเอกภพ,พผมก็เลยผมชื่อเอกภพ,พก็เลยชื่อ Universe ครับสิ่งที่พี่ทำอยู่ตอนนี้คืออะไรครับเ,เราเรียกมันว่างานไวริงครับก็คือจริงๆแล้วผมเสร็จไป70-80%แล้วก็คือ,องานติดตั้งสายสัญญาณทั้งหมด มันอาจจะดูลบกหนเพราะว่ายังจับไม่เข้าที่เข้าทางครับเพราะว่าพอดีเรามีเทรนนิ่งด้วยแล้วก็เราต้องการให้เสียงมันออกผมก็เลยต้องต้องเสียบเพื่อให้มันให้มันติดไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอจ,จะต้องรื้อแล้วก็มัดใหม่สักเล็กน้อยครับผมส่วนอันนี้เป็น patch bay outboard ระบบของ d u a l i t y นะครับก็จะใช้ตามเมนวลน,นะครับก็จะใช้ patch bay ทั้งหมด8ตัวคราวนี้เราก็ใส่เข้าไปครบ8ตัวแล้วไอตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น user option ก็จะเป็นพวกเอาวอร์ดเกียร์ต่างๆก็ๆๆๆจะมาอยู่บนแพทช์เบยผมอยากทราบว่าง,งานไวริงเนี่ยครับมัน,นคืออะไรครับเวลาเราสั่งคอนโซลมามันไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมครับใช่ส่วนใหญ่ l a ูชฟอร์แมตคอนโซลนะฮะหรือว่ามิกเซอร์ขนาดใหญ่อะไรเนี่ยจะแยกส่วนของแพทช์เบย์กับตัวคอนโซลออกจากกันทำไมเพราะว่าเวลาเราเสียเงินซื้อคอนโซลหรือมิกเซอร์แล้วเ,เราต้องมาเสียเงินซื้อระบบสายสัญญาณต่างๆแพทช์เบย์คืออะไรก็คือการย้ายรูเสียบต่างๆนานาที่อยู่ข้างหลังนะให้มาโผล่โผล่บน บนออเดโอแผดไปตรงนี้แล้วเวลาจะใช้งานเช่นตรงนี้เป็นไมอินสิบเจ็ดอะสมมตินะเราก็เสียบไมอินสิบไปเข้าคอมเพรสเซอร์สักตัวหนึ่งปกติแล้วเราก็ต้องเสียบเข้าที่หลังมิเซอร์ไปสิบเจแล้วก็เซนที่หลังมิเซอร์อีกแล้วไปเสียบเข้าที่คอมเพรสเซอร์สักตัวแล้วก็เอาเอาอัพต์จากคอมเพรสเซอร์สักตัวมาเสียบกลับเข้าที่รีเทิร์นของม er. ิเซอร์เราก็จะได้อินเสิร์ตคอมเพรสเซอร์ตรงใจแต่คราวนี้ไอ้งานวริ่งก็คืองานย้ายทุกรูอินเอาทั้งหมดมาโผล่ไว้บนนี้ มิกเซอร์มิกเซอร์ยิ่งตัวใหญ่ต้องยิ่งใช้นเยอะอันนี้เป็น1ใน8ตัวก็คือมันทําให้เราสามารถเสียบอะไรตามที่เราดีไซน์ไว้นีหัวอย่างวันโดยใช้สายแปดเบรน,นะแล้วก็ไปเข้าจุดที่ต้องการแล้วก็ออกจากจุดที่ต้องการโดยที่เราไม่ต้องไปมุดที่ข้างหลังมิกเซอร์หรือว่าไปยุ่งวุ่นวายที่ข้างหลังแปร็อะไรของเราเลยก็คือนี่แหละคืองานวายคือการทําให้ช่องอินพุตเอาพุตต่างๆของตัวออดิโอมาขึ้นอยู่บนแปดเบรนสายก็จะยุบยับอย่างที่เห็น ก็คือขาดไม่ได้เลยก็เป็นเรื่องก็เป็นหรือเราจะต่อตรงก็ได้แล้วก็เราอาจจะฮาร์ดไวอย่างเช่นอยากใช้ SSL f u s i o n ค่อย่างเงี้ยต่อคาไวที่มาสเตอร์เฟดเดอร์เลยก็ได้โดยไม่ต้องไปเสียบไปดึงอะไรแต่ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าล้าซอมแมันมันเฟคซิเบิลบางยิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนการสอนแล้วยิ่งต้องเฟ e ซิเบิลก็คือต้องยืดหยุ่นในการทำงานต้องไม่ให้ออฟฟกตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าเอาบอร์ดเกนตัวหนึ่งฟิกอยู่ที่ขีใดขีดหนึ่งเพื่อศึกษาเรียนรู้อย่างเช่นคอมเอร์เซ ยังแตกจากคอมเพเซอร์บียังไงนะบนซอสเดียวกันเวลาเราเรียนเราสอนเราก็จะสะดวกในการเสียบสายสัญญาณไปไปตามที่เราต้องการครับผม <c oughs> คิดพลาดไม่หรอกเลยครับผมเอาแบบมุดมาเสียบข้างหลัง <c oughs> <ช>แต่ละอันใช่น่าจะทรมานน่าดูใช่แล้วยิ่งอย่างเช่น48 input อย่างเงี้ยไอ้ patchbay แถวหนึ่งเนี่ยมี48บน48ล้านก็จะมีระบบ full normal half normal non normal อะไรก็วันไปตามแต่แม่นุ่หรือว่าคู่มือของมิคเซอร์ตัวนั้นจะแนะนำหรือตัวมิกเซอร์เองก็จะมีส่วนที่เป็น user option ในการจัดการเราจะทาสายอยางไรครับผมงั้นเราลองมาถามอาจารย์กันว่าทําไมถึงเลือกเป็นคอนโซลดูริตี้ฟิลส์ครับสวัสดีครับผมชยุตเจษราวรานนท์ครับเป็นอาจารย์ประจําภาควิชาสาขาเทคโนโลยีดนตรีครับแล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาสาขาเทคโนโลยีดนตรีครับครับผม,ผมพงพัฒช์เชื้อพี่บูลครับเป็นอาจารย์ในสาขาวิชาแล้วก็เป็นเป็นผู้ดูแลประจําห้องบันทึกเสียงครับผม อะไรที่เป็นเหตุผลให้อาจารย์เลือกเป็น SSL d u a l i t y Field ครับผมก็เป็นเครื่องผสมเสียงที่มีความพร้อมนะครับมีความครบถ้วนในฟังก์ชันการใช้งานมีคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการเรียนการสอนของเราครับในทุกๆนิตินะครับครับก็จริงๆก็ตามที่อาจารย์เปรียบบอกครับแต่ว่า อ,อีกอย่างนึ้งก็คือว่าเราเราก็มองเห็นว่า SSL d u a l i t y นะครับก็มีการใช้อยู่ในทั่วโลกที่เป็นสตูดโอระดับมืออาชีพครับแล้วก็จริงๆอย่างในในประเทศไทยตอนนี้ก็ก็ยังมีสตูดโออื่นที่ที่ใช้อยู่ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้านักศึกษาเราได้เรียนของมิกเซอร์รุ่นนี้เนี่ยครับก็จะทําให้เวลาที่ทํางานที่สตูดิโออื่นๆก็จะทํางานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นหรือว่าเวลาที่เปิดรับงานที่ ต้องการเอนจิเนียร์ที่ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้เป็นก็จะเปิดโอกาสให้าศึกษาเรามากขึ้นครับมีฟังก์ชันไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับจริงๆด้วยตัวมิกเซอร์เองแล้วนะครับจุดเด่นก็คือเขาก็คงเป็นเรื่องของไมปรีแล้วก็ตัวของคอมเพรสเซอร์หรือเกตที่เป็นเดนามิกแล้วก็จริงๆก็คือใช้านสปตปของเขานะครับที่ที่จริงๆก็เป็นจุดเด่นของคาอแล้วแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยก็คือ ชอบฟังก์ชันในตัวอินไลน์ของมิกเซอร์เนี่ยเราสามารถเอาแผ่ที่เราบันทึกไปแล้วเราจะมิกซ์ใหม่แล้วเราสามารถให้เลือกภาคเทปที่เธอเนี่ยกลับไปเข้าที่ภาคใหม่ Channel Input ได้เพื่อเราจะปรับเกนเพิ่มหรือเราจะเพิ่ม Drive ให้ให้ตัว Channel ที่เราอัดไว้แล้วเราอยากจะเติมคาแรคเตอร์ของปรีใหม่เข้าไปบางทีเราอาจจะอัดจากไดเร็กมาจากที่อื่นแล้วเราอยากจะได้ใหม่ปรีคาแรคเตอร์ของใหค์ปรีที่เป็นตัวดูรตี้อันนี้ครับหรือว่าเพิ่มไรเข้าไป ว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างยูนิคผมคิดว่าอย่างนั้นครับขราบก็สำหรับผมจริงๆแล้วก็ชอบในทุกๆฟังก์ชันเลยนะครับเพราะว่าเรามองเห็นว่าเราสามารถที่จะนําเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้งานในหลักสูตรในเนื้อหานะครับที่เราสามารถที่จะทําให้เนื้อหาในรายวิชาเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเนื้อหาที่ทันสมัยนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยจะนําไปใช้โดยเฉพาะอย่างที่จย์โน้ตบอกว่า ปัจจุบันนี้ก็ในประเทศไทยเนี่ยมีเครื่องที่3แล้วนะครับแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยถ้านับซีเรียลของเครื่องนี้คือเครื่องที่462นั่นก็แปลว่านักศึกษาที่ได้เรียนจากเครื่องผสมเสียงตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถในการานำไปประยุกต์ใช้นะครับเมื่อได้ออกไปทำงานที่ห้องอัดบันทึกเสียงในระดับมืออาชีพทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยถ้าเขามีโอกาสได้เจอเครื่องผสมเสียงใน รุ่นที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน<ม>เขาก็สามารถที่จะนําความรู้นําไปใช้ได้โดยทันทีก็เ,เป็นข้อได้เปรียบครับผมในนใอาจารย์ก็พูดถึงฟังก์ชันที่ชอบแล้วงั้นเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆของคอนโซล SSL d o l t y Field กันบ้างนะครับโดยคอนโซล SSL d o l t y Field s ที่ไม่โด้นเลือกมานี้จะมี48 c h a n n e l ครับงั้นเราลองมาดูกันครับว่าแต่ละ c h a ั n e l s t r i p จะมีอะไรบ้างแลาเริ่มจากปีใหม่กันก่อนนะครับ โดยปีใหม่ทุกช n e l ของ d o i t y f i e l d จะมาพร้อมกับ SSL Super n a l o g แล้วก็ Variable Harmonic Drive หรือ VHD และถ้ามองลงมาก็จะเป็นส่วนของ d y n a m i c ครับซึ่ง d o i t y จะให้มาทุกช nel เลยโดยเราจะได้คอมเพรสเซอร์แบบเดียวกับ SSL 9000K ที่ขึ้นชื่อเรื่องความใสแม้ว่าเราจะบีบมันเยอะๆก็ยังมีความเป็นธรรมชาติแต่ว่ถ้าเราเปิด Fast Attack เราก็จะได้สาวแบบ SSL Classic ซึ่งเหมาะกับเสียงกองหรือ Percussion และถ้าเลือก p Peak m o มดเราก็จะได้เสียงที่ดุดันขึ้นครับในส่วนของเกตและ Expander ของ d u r i t y นั้นเป็นดีไซน์ที่พัฒนามาจากเกตแบบ3หนกที่เป็นเอกลักษณ์ของ SSL Series 4,000ครับและถ้าลงมาอีกก็จะเป็น EQ ของ d u r i t y ที่เป็น4แบนด์พารามิ t ตอพัฒนามาจากแปกหนอี EQ ของ SSL 4,000e ราก,กดปุ่ม GEQ ก็จะได้เฉลว,วิ่งที่ชันขึ้นแต่ก็ยังคุมเสียงให้ไม่กระโดดหรือว่าแหลมเกินไปได้สำหรับมิดแบน ความแรงของเกนก็จะสัมพันธ์กับความกว้างของแบรนด์ด้วยครับโดยปกติช่อง c h a n n e l Output ก็จะส่งสัญญาณไปยังดอโดยจะใช้ Post สเฟเดอร์เป็นค่าเริ่มต้นแต่ Du ริตีสามารถเลือกได้ว่าเราจะส่งสัญญาณก่อนเฟเดอร์หรือจาก Input โดยตรงหรือว่าจะใช้ e e f f e c t s e n ซหรือ Q ิวเซได้ครับนอกจากนี้ d u ริตียังออกแบบ Channel แบบ Dual Dual p a t c h ที่สามารถวาง Processing ได้ตั้งแต่ตอนอัดหรือว่ามอนิเตอร์ก็ได้โดยใช้โหมด Sp l i t Monitoring เพื่อเอาสัญญาณจากดออเวทเกลับเข้ามาใน Channel เดิม วิธีนี้จะช่วยให้อิ l i n e t a g ็กกิ้งบนคอนโซลอนาล็อกได้แบบง่ายๆทำให้เราสามารถมิกระหว่างที่อัดไปได้แบบไหลลื่นเลยครับโดยคอนโซล e d อิ t ต y สามารถควบคุมและอัตโนมัติแท็กบนดอได้โดยตรงหรือว่าจะใช้ Delta Control เพื่อ a อ t ต m a ชั o นสัญญาณอนาล็อกบนคอนโซลเองก็ได้นอกจากนี้คอนโซลดูอิตตี้ยังสามารถ Total r e c คอร์ได้อย่างง่ายๆด้วยระบบ Multi Operator Total r e c a ลรครับและก็ยังมีเฟ e ิเบิลบัสซิ่งด้วย3 s t สเตอริโอมิกซ์บแล้วก็ย4 Tag Bu ัส สำหรับเราต i n g ที่ยืดหยุ่นและก็พร้อมซับก,กุ๊ปแบบแพชฟรีในส่วนของฟิวส์ก็คือการเพิ่มฟิวชั่นเข้ามาซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จัก SSL Fusion อยู่แล้วว่ามันจะเพิ่มสีสันให้กับเสียงของเราและก็จะขาดไม่ได้เลยสิ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่าง SSL b u s Compressor c o m p r e s s ร์ Bus Comp user. Comp user สุดคลาสสิกที่สามารถใช้ได้ทั้งสเตอร์โอแล้วก็5.1พร้อมกับสามารถใช้ไซส์เชนได้อย่างเต็มที่นอกจากฟังก์ชันที่มากมายและอลังการแล้วเราจะสามารถนําไปใช้กับการเรียนการสอนได้ยังไง <laughs> well, the duality, there's hundreds of these in uh, professional studios all over the world. So, to start with, it gives the students an advantage right away that they can step into many studios that have this equipment and will be familiar with it right away. Also, the console is extremely configurable and very versatile. So, it gives the students an opportunity to try out different recording techniques, different mixing techniques, to experiment with the console. And just generally get used all sorts different ways manipulating and operating different used get to sorts of of หลังจากที่อาจารย์ได้เทนนิงแล้วมีฟังก์ชันไหนที่ประทับใจไหมครับถ้าความรู้สึกแรกเลยคือเราเราเห็นตัวตัวสคริปต์ตัวนี้ที่เป็นปลั๊กอินนะครับแล้วก็บัสคอมฟิลชันที่เป็นปลั๊กอินแล้วเราแบบเหมือนมาเจอเจอตัวจริงเลยครับมันก็ได้ความรู้สึกว่าเราจริงๆก็ตื่นเต้นล่ะว,ว่าเฮ้ย เนี่ยแหละที่เคยเห็นมาก่อนว่าเราเป็นตัวเวอร์ชวลังเอีงอะไรครับแล้วเราได้มาไ,ได้เห็นตัวจริงจริงก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เห็นว่าคุณภาพหรือความแตกต่างที่ที่เรา,เารู้สึกได้ครับว่าเราเออเนี่ยมันเป็นคุณภาพที่เป็นระดับระดับมืออาชีพระดับระดับโลกจริงๆอันเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่ในอุตสาหกรรมที่ควรจะเป็นสําหรับนักศึกษารเราตอนนี้นะครับ สำหรับผมหลังจากติดตั้งนะครับแล้วก็ได้รับการอบรมแล้วเนี่ยผมมีความประทับใจนะครับในคุณภาพของตัวมิกเซอร์เองนะครับในด้านการใช้งานในด้านคุณภาพของการประกอบติดตั้งนะครับแล้วก็ประทับใจในการให้บริการนะครับของ Vintage Studio นะครับรวมถึงน้องๆที่มาช่วยติดตั้งนะครับมาอยู่ด้วยกันจนมืดค่ำทุกวันเลยขอบคุณน้องโจอี น้องมีอ่าแล้วก็กับตันกับตันนะครับแล้วก็น้องฝึกงานอีกคนชื่อพี่<ๆ>นะครับก็น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากแล้วก็มองเห็นว่าเป็นจะจะ,จะมีอนาคตที่สดใสมากนะครับ <ừ> ก็แล้วก็ขอบคุณวีเดตสตูดิโอที่ให้การให้ให้การร่วมมือช่วยเหลือเราในในข้อมูลต่างๆนะครับการซัพพอร์ตต่างๆแล้วก็ขอบคุณ Mr. สเตบอบนะครับ ที่มาติดตั้งให้เราแล้วก็อบรมให้เราให้ความรู้เรานะครับเป็นอย่างดีที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณคุณเบลนะครับแล้วก็คุณหมอวิวด้วยนะครับที่นำสินค้าดีๆเข้ามาให้เราได้มีโอกาสนในอดีตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากนะครับที่จะมีโอกาสได,ได้ได้สัมผัสบ,บอร์ดคุณภาพระดับนี้นะครับถ้าไม่มีตัวแทนนำเข้านะครับโดยเฉพาะตัวแทนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็มีความสนใจที่จะช่วยเหลือสปอร์ตในการศึกษาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากม,มากๆอีกคนหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยคุณโอ๊นะครับช่างที่มาดูแลประกอบติดตั้งแฟชเบย์ให้เรานะครับเป็นการติดตั้งที่เรียกได้ว่าเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วกน็น่าใช้มากเลยก็จริงๆตอนที่เราเลือกเลือกเครื่องสมเสียงใหม่เนี่ยสิ่งที่เรากังวลอีกอันหนึ่งเลยก็คือ <S <S เรื่องของแฟชเบย์นะครับ ก็ประทับใจมากครับขอบคุณครับ